สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade นะคะ พี่แนะนำวิธีถักหมวกนิตติ้งลายสานนะคะ หมวกใบนี้นะคะ พี่ถักจากไหมคอตตอนนะคะ เส้นขนาดสี่พาย เส้นเท่ากับไหมพรมอะค่ะ แต่เป็นไหมคอตตอนเป็นไหมฝ้าย งานออกมาจะนุ่มๆ ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นมากๆ ใส่สบายๆ ถักเส้นเดียวนะคะ งานจะถักจากข้างล่างขึ้นมา เทคนิคของการถักขอบนะคะ พี่ถักโดยการถัก เค บี and Purl นะคะ เค บี ก็คือ knit back สลับกับ purl งานออกมาจะได้ขอบแบบนี้ แล้วก็ถักขึ้นมา ตัวที่จะคำนวณนะคะ ก็คือจำนวนจำนวนหลักหลังจากที่เราเพิ่มแล้วนะคะ จำนวนของหลักรวมจะต้องหารด้วยหกลงตัวนะคะสำหรับหมวกใบนี้นะคะ เพิ่มลดได้ก็หารหกลงตัวนะคะ ก็ถักตามลายขึ้นมา จนมาปิดงานข้างบนค่ะ ปิดงานเข้าหาจุดศูนย์กลางแบบนี้นะคะ หมวกใบนี้ถักไม่ยากค่ะ ผังลาย วิธีคำนวณ วิธีเริ่มต้น วิธีถักอยู่ในคลิปนะคะ ก็ดูในคลิปได้ ถ้าคลิปพี่เป็นคลิปตัดต่อ ถ้าไวไปคุณก็กดหยุดนะคะ ดูไม่ทันก็กดย้อน ผังก็ลงให้ ก็กดหยุดหน้าจอ แล้วก็จดผังนะคะ ถักตามผังได้เลยนะคะ ลายไม่ยาก แค่นิดกับเพอนะคะ คุณก็จะได้หมวกสวยแบบนี้นะคะ กดติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักได้เลยค่ะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักหมวกนิตติ้งใบนี้นะคะ หมวกนิตติ้งใบนี้พี่ใช้ไหมพรม เอ้ยไหมคอตตอนนะคะ เส้นขนาดสี่พายนะคะ เวลาถักจะถักเส้นเดียว ปริมาณที่ใช้ประมาณร้อย ร้อยกรัมนะคะ ม้วนนี้มันสองร้อยกรัม ไหมที่สามารถทดแทนได้เป็นไหมพรมเส้นสี่พายก็ใช้แทนได้นะคะ อันนี้ที่พี่ใช้อยู่เป็นคอตตอนเส้นสี่พาย คอตตอนหรือฝ้ายอะค่ะ อันเดียวกันนะคะ ไม้นิดนะคะ ใช้ไม้นิดหัวขนาดสี่มิล เป็นหัวขนาดสั้นนะคะ วัดความยาวของตัวหัวไม้นิดตรงนี้ได้ แปดจุดห้า ความยาวของสายเคเบิล สี่สิบ เซน ความยาวรวมหัว รวมสายเคเบิลวนมาหาหัวอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้ หกสิบ เซนนะคะ เข็มโครเชต์พี่จะเริ่มงานป้อนห่วงเข้าไปที่ไม้นิดโดยการใช้เข็มโครเชต์ช่วยค่ะ เป็นเบอร์อะไรก็ได้ที่คุณมีค่ะนะคะ ของพี่ใช้ สามจุดศูนย์ มิลนะคะ เข็มเย็บค่ะ แล้วก็กรรไกร อุปกรณ์เรามีเท่านี้นะคะ เรามาเริ่มลงมือถักกันเลยค่ะ หมวกใบนี้พี่ใช้ไหมคอตตอนนะคะ เส้นขนาดสี่พายเป็นไหมเส้นใหญ่ เวลาเริ่มงานเราจะเริ่มโดยการที่ป้อนโดยใช้เข็มโครเชต์นะคะ เริ่มงานเหมือนเราถักโครเชต์ค่ะ เอาห่วงเข้ามาแบบนี้ นี่นะคะ ห่วงที่หนึ่งจะอยู่ในเข็มโครเชต์ วางไม้นิดแบบนี้นะคะ วางไม้นิดพาดอย่างนี้ แล้วดึงค่ะ ดึงเข็ม ดึงไหมผ่าน แล้วพาดไหมไปด้านหลัง นี่นะคะ ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม ห่วงที่สี่ ห่วงที่ห้า ห่วงที่หก ป้อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้จำนวนตามต้องการค่ะ หมวกใบนี้พี่จะเริ่มทั้งหมด เก้าสิบ ห่วงค่ะ ป้อนแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ คลิปที่เกี่ยวข้องกับวิธีเริ่มต้นนะคะ เป็นการป้อนห่วงแบบเข็มโครเชต์ การเชื่อมวงกลมนะคะ แล้วก็การถักขอบโดยการถัก เค เอฟ บี เดี๋ยวพี่ลงไว้ใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ป้อนไปเรื่อยๆ จนเราได้จำนวนตามต้องการนะคะ แล้วเรามาถักขอบค่ะ หลังจากที่เราถักขอบนะคะ ด้วยการถัก เค เอฟ สลับกับ Purl นะคะ เค เอฟ ก็คือ knit สลับกับ purl นะคะ อืม เค บี นะคะ ไม่ใช่ เค เอฟ เค บี knit back สลับกับ purl จนได้ความสูงตามต้องการแบบนี้นะคะ ความสูงของเราคือ แปด แถว เราตอนเราเริ่มเราเริ่ม เก้าสิบ หลักนะคะ ต่อไปเราจะเพิ่มห่วงเพื่อให้ถักลายได้นะคะจำนวนห่วงนะคะ จะหารด้วย หก ลงตัว พี่จะเพิ่มจาก เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ หนึ่งร้อยสิบสี่ ลบ เก้าสิบ จะได้ ยี่สิบสี่ ห่วง เอา เก้าสิบ ตั้งหารด้วย ยี่สิบสี่ มันจะได้ สามจุดเจ็ดห้า นั่นแสดงว่าทุกๆ สาม ห่วงเราจะเพิ่ม ทีนี้เวลาเราเพิ่ม หลักที่ยัง ยังไม่มีการเพิ่มให้ถัก knit back สลับกับ purl นะคะ แล้วหลักที่เพิ่มเราจะถัก knit front and back เดี๋ยวมาดู knit back ถักแบบนี้นะคะ ปกติเวลาเราถัก knit เราจะแทงด้านหน้า ถ้า knit back เราจะถักด้านหลัง เราเอาตัว marker ใส่ไว้เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ถ้าไม่มี marker ใช้ไหมต่างสีก็ได้นะคะ เริ่มนะ เริ่มถัก knit back ค่ะ knit back คือแทงไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ปลด purl ก็ถักแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูห่วงที่เพิ่ม ห่วงที่สาม ห่วงที่สามจะถัก knit front and back นะคะ ก็คือถัก knit ด้านหน้าและด้านหลังในห่วงเดียวกัน อันนี้ knit front นะคะ แล้วบิด ไปถัก back front and back ในหลักเดียวกัน แล้วเราก็นับต่อทุกๆหลักที่สามเราจะเพิ่มนะคะ หลักที่ไม่เพิ่มเราแทงด้านหลัง สองนะคะ ต่อไปหลักที่เพิ่มเป็นหลัก purl ถ้าหลักที่เพิ่มเป็นหลัก purl เราก็ถัก purl purl หน้า แล้วก็แทง knit หลัง ในหลักเดียวกัน นี่ค่ะ แล้วนับใหม่นะคะ หลักที่ไม่เพิ่มก็แทง knit ด้านหลัง อันนี้ก็ถัก purl สองนะคะ หลักที่เพิ่มจะเป็นหลักนี้ ก็ถัก knit ด้านหน้า แล้วเบี่ยงถัก knit ด้านหลัง เราเพิ่มไปแบบนี้นะคะ จนนับจำนวนหลักรวมได้ร้อยสิบสี่ หนึ่ง สอง ต่อไปเพิ่มหลัก purl เพิ่มหลัก purl เราก็ถัก purl ด้านหน้า เอาไหมไปด้านหลัง แล้วเราก็ถัก knit นะคะ เป็นการเพิ่มที่หลัก ทุกๆหลักที่สามนะคะ เราจะเพิ่ม ตรงไม่เพิ่มเราก็ถัก knit back ตรงนี้ก็เป็น purl ต่อไปเพิ่มที่หลัก knit ก็ถัก knit front ต่อด้วย knit back ถักเพิ่มวนมานะคะ จนนับจำนวนหลักรวมได้หนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ หลังจากที่เราเพิ่มจำนวนหลักมานะคะ จนวนกลับมาหาตรงจุด marker ให้เรานับจำนวนหลักด้านบนอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ได้หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสี่ห่วงนะคะ เราเพิ่มจากตอนแรกเก้าสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่เพิ่มทั้งหมดยี่สิบสี่จุดนะคะ หน้าตางานของเราก่อนที่จะเริ่มลายจะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูผังลาย ผังลายให้คุณจดหน้าจอ capture เลยนะคะ ลายเราจะมีทั้งหมดนะคะ เวลาเราถักหนึ่งช่วงลายนะคะ หนึ่งช่วงลายตรงนี้เราจะใช้หกหลักนะคะ แล้วความสูงของช่วงลายก็คือสิบแถว พี่อธิบายวิธีการถักลายเราจะใช้แค่ knit กับ purl นะคะ แถวที่หนึ่งถึงแถวที่สี่เวลาดูดูหกหลักนะคะ แถวที่หนึ่งถึงแถวที่สี่ถักเหมือนกันก็คือในวงเล็บนะคะ ถ้าพี่เขียนว่าในวงเล็บตัวนี้ก็คือถัก purl สี่แล้วก็ knit สองแล้วก็วนกลับมา purl สี่ knit สอง purl สี่ knit สองวนไปจนครบนะคะ ทั้งหมดจะได้สิบเก้าช่วงลายนะคะ แล้วพอเราถักแถวที่หนึ่งถึงแถวที่สี่แล้วมาดูแถวที่ห้าแถวที่ห้าถัก knit อย่างเดียวนะคะ แถวที่หกเจ็ดแปดเก้าถักเหมือนกัน เริ่มด้วย purl ก่อนนะคะ เริ่ม purl เสร็จแล้ว เราไปถักในวงเล็บนะคะ โดยการถัก เค สอง สลับกับ พี สี่ วนไปเรื่อยๆ จนเหลือสามห่วงสุดท้ายถึงถัก purl สามนะคะ แถวที่สิบถัก knit อย่างเดียว pattern จะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะถักตาม pattern นี้ค่ะ จด pattern นะคะ เรามาเริ่มลงมือถักกันเลยค่ะ แถวที่หนึ่งถึงแถวที่สี่นะคะ เราจะถักในวงเล็บ พี สี่ กับ เค สอง เวลาเราดูลาย ดูลายให้เข้าใจก่อนลงมือทำนะคะ เลื่อน marker นะคะ พี สี่ ก็คือ purl นะคะ purl สี่หลัก purl ถักแบบนี้นะ purl สี่ knit สองค่ะ knit แทงไปด้านหลังปกติแบบนี้ นี่นะคะ ถักสลับกันไป pattern ของแถวที่หนึ่งถึงแถวที่สี่คือ purl สี่ knit สอง เราก็ถักไปค่ะ นับไปด้วยนะ purl สี่ สามแล้วนะคะ สี่ knit ค่ะ knit สอง ไม้ knit ไม่เปลี่ยนนะคะ ใช้เบอร์เดิม purl สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ purl สี่ knit สอง ถักสลับมาอย่างนี้ จนวนกลับมาจนถึงตรงจุดสุดท้ายนะคะ งานจะจบด้วย knit สอง หลังจากนั้นถักขึ้นไปอีกสี่แถวนะคะ หลังจากที่เราถักแถวที่หนึ่งถึงแถวที่สี่นะคะ โดยการถัก purl สี่กับ knit สอง เวลาเราถัก purl นะคะ ถ้าถ้าจะให้ถักได้เร็ว ดูนิ้วกลางพี่นะคะ ไม่ต้องสาวไหมไกลค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาถัก purl เอามือตรงนี้ปัด เพื่อให้เข็มมันตั้งขึ้น เราจะได้พันไหมได้ง่ายนะคะ แล้วก็เวลาถักไม่ควรเอานิ้วไปดันตรงหัวเข็ม ไม่งั้นเราจะถักนานไม่ได้ นิ้วเราจะเจ็บ นะฮะ ให้มันตั้งขึ้น นะฮะ ดู knit นะคะ knit ดูแม่โป้งทั้งข้างซ้ายค่ะ พี่จะปัดเพื่อให้ไม้นิตมันตั้งขึ้น เราจะได้ตวัดไหมได้ได้ง่ายนะคะ อันนี้ถัก purl เทคนิคเล็กๆนะคะ ลองเอาไปใช้ดู เพราะไม่งั้นถ้ามันเป็นการสาวไหมแล้วก็โผล่หัวไปไกลเนี่ย นิ้วเราอ่ะจะต้องไปดันใส่หัวเข็ม เดี๋ยวมันจะเจ็บ ถ้าอย่างเงี้ยเราไม่ต้อง เราไม่ต้องดัน แค่ให้ไหมมันผ่านออกมาอย่างนี้ นี่นะคะ งานมันจะจบด้วย knit two ที่พี่บอกนะคะ purl สี่กับ knit สอง สี่แถว หลังจากนั้นนะคะ แถวต่อไปแถวที่ห้า เราจะถัก knit วนรอบ เวลาถัก knit วนรอบ ตั้งไม้อย่างเงี้ยจะถักได้เร็ว ถ้า knit นะคะ นะคะ ถ้าเราถัก knit นะคะ ถัก knit ถัก purl ไม่ควรปล่อยตัวหัวเข็มออกไปไกล ถ้าปล่อยออกไปไกลเราจะสาวไหมไกล แล้วมันจะถักได้ไม่เร็ว อันนี้ถัก knit นะคะ แถวที่ห้าถักนิดวนรอบค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาขึ้นแถวที่หกให้ดูนะคะ ที่เหลือเราถักตามผังลายไปได้เลยนะคะ ลายนี้ถักไม่ยาก แค่ให้รู้ว่า knit กับ purl ถักยังไงเท่านั้นเองก็สามารถถักได้ purl นะคะ ลาย purl จะเป็นลายที่เป็นนูนๆขึ้นมาแบบนี้ ลาย knit จะเป็นลูกโซ่แบบนี้ค่ะ นี่เราก็ถัก knit วนรอบ นิตติ้งงานสวยไม่สวยเนี้ยบไม่เนี้ยบอยู่ที่การปล่อยห่วงแล้วก็การการคล้องไหมใส่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไหมที่เอาใส่ไปในงาน ลองฝึกดูค่ะ คุณก็ทำได้นะคะ อันนี้ถักนิดวนรอบนะคะ ลายที่เราถักนะคะ หนึ่งช่วงลาย หนึ่งช่วงลายจะเป็นทั้งหมดแบบนี้นะคะ หนึ่งช่วงลายก็คือแนวนี้ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ หนึ่งช่วงลาย เนี่ยค่ะ หนึ่งช่วงลาย ของพี่พี่ถักทั้งหมดสี่ช่วงลายนะคะ ช่วงลายที่หนึ่ง ช่วงลายที่สอง ช่วงลายที่สาม ช่วงลายที่สี่นะคะ วัดความสูงตั้งแต่ข้างบนเนี่ยค่ะ จนถึงตรงข้างล่างเนี่ย ได้เจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ ถักตามผังลายเลยนะคะ ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ย ที่มันบุ๋มลงไป มันเป็นการถักนิดนะคะ ถ้าคุณถักตามผังลายที่พี่ให้งานออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ความสูงถ้าใครต้องการสูงกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ของพี่พี่จะพอแค่เจ็ดนิ้วครึ่ง แล้วเราจะปิดงานตรงกลางนะคะ โดยการลดกลางหมวก โดยการถัก เค สอง ต๊อกนะคะ สลับกับนิดอย่างละแถว เราเริ่มก่อนเลยนะคะ เค สอง ต๊อกคือนิดสองหลักพร้อมกันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือการถัก เค สอง ต๊อก นิดสองห่วงพร้อมกันค่ะ หลักมันจะลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ ถักแบบนี้นะคะ วนมาจนถึงตรงจุด marker หลังจากนั้นอีกแถวหนึ่งสลับโดยการถัก knit อย่างเดียว ลดไปเรื่อยๆนะคะ เค สอง ต๊อกหนึ่งแถว สลับกับ knit หนึ่งแถว จน นิตติ้งเราไม่สามารถจะถักได้เพราะเคเบิลมันตึง เดี๋ยวพี่จะถักแบบ magic loop ให้ดูนะคะ ตรงนี้ถ้าใครชอบความสูงกว่านี้ก็สามารถต่อได้นะคะ หมวกใบนี้พี่ใช้คอตตอนเส้นใหญ่ถักนะคะ งานออกมาจะนิ่มๆ ใส่สบายค่ะคอตตอน ถักให้เด็กใส่ได้นะคะ เนื้อคอตตอนมันจะไม่เป็นอันตรายกับผิวเด็ก เวลาเราซื้อเราก็เลือกสีอ่อนๆหน่อยนะคะ ถักบริจาคผู้ป่วยโรคมะเร็งก็ได้นะคะ ถ้าเป็นไหมคอตตอนแบบนี้ นี่เราก็ถัก เค สอง ต๊อกไปนะคะ แถวที่หนึ่งของการลดกลางหมวกนะคะ หลักเราจะมีอยู่ร้อยสิบสี่ เราถัก เค สองต๊อกวนรอบนะคะ หลักเราจะเหลือห้าสิบเจ็ด แถวที่สองเราถักนิดวนรอบนะคะ อันนี้เป็นแถวที่สาม แถวที่สามเราก็จะถัก เค สองต๊อก หลักเราก็จะลดลงห้าสิบเจ็ดหารสองไม่ลงตัวนะคะ พี่จะปัดเหลือยี่สิบเก้านะคะ เราถัก เค สองต๊อกมาจนเคเบิลเราตึงค่ะ เดี๋ยวพี่จะทำ Magic Loop ให้ดู ตรงนี้เราก็ยังเป็น เค สองต๊อกอยู่นะคะ ถ้ามันถัก ถ้าถักปกติได้ก็ยังถักอยู่จนมันถักไม่ได้ แล้วเดี๋ยวเราถึงจะใช้ Magic Loop นะคะ เวลาเราถัก เค สองต๊อกนะคะ วิธีแทง ให้ง่ายก็คือตั้งขึ้นแบบนี้ค่ะ ตั้งไม้ขึ้นแบบนี้ ลองพยายามฝึกไม่เอามือไปดันหัวไม้นิดนะคะ ไม่งั้นถ้าเราฝึกเราถักแล้วเอามือไปดันตรงนี้บ่อยๆ มือเราจะเจ็บ แล้วเราถักนานๆเราจะถักไม่ได้ นะคะ มันเริ่มตึงละ อีกสักสองห่วง เดี๋ยวจะทำ Magic Loop ให้ดูนะคะ เทคนิคการใช้ Magic Loop พี่ก็จะลงลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายนะคะ เราก็ไปลองฝึกดู ที่ช่องพี่เมย์ค่ะ ที่ Mathineehandmade ก็จะมีวิธีการถักโดยใช้ไม้นิดวงกลมไว้หลายอัน ลองไปฝึกดูนะคะ มันเป็นเทคนิคที่เราสามารถเอามาปรับได้นะคะ เคเบิลมันจะตึง เพราะว่าห่วงมันน้อยลง เราก็พับครึ่งนะคะ พอเราพับครึ่งเสร็จแล้วเนี่ย เทคนิคของ Magic Loop คือมันจะดึงเอ็นสองฝั่ง เราดึงฝั่งแรกก่อน เรารูดจำนวนห่วงทั้งหมดนะคะ เข้าไปอยู่ในไม้นิด แบ่งงานออกเป็นสองฝั่งเท่ากัน เนี่ยค่ะ ทั้งหมดเข้าไปอยู่ในไม้นิดแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามันจะเหลือ เหลือเอ็นด้านซ้ายกับเอ็นด้านขวา เงื่อนไขของการใช้ Magic Loop นะคะ ไหมอยู่ด้านบน เอามือตรงนี้จับ เอาแม่โป้งจับฝั่งนี้ แล้วดึงฝั่งบนนะคะ นะคะ มันจะลูปออกมาสองข้าง ห่วงแรกที่เราถักเราเอามือเรากดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวงานมันจะกางออกมาเราไม่สวย เราก็ถัก Magic Loop ต่อด้วยพื้นที่เล็กๆนะคะ ถักได้อันหนึ่งเราก็ปล่อย แถวที่สามจะเป็นการถัก เค สอง ต๊อกนะคะ แล้วพอวนไปถึงตรง marker เราก็จะถัก knit วนรอบ แถวที่ห้ามันก็จะลดลงอีกนะคะ ลดลงอีกเหลือสิบห้า พี่จะจบหลักที่ประมาณแปดหลัก นะคะเราก็ถัก K สองต๊อก ลดจำนวนห่วงมาเรื่อยๆ งานมันจะถักแคบลงนะคะเอามือจับห่วงดีๆอย่าให้หลุด ประคองไหมดีๆนะคะไม่งั้นหลุดนะ ตรงนี้เป็นวิธีลดกลางหมวกแบบง่ายสำหรับหมวกนิตติ้งนะคะ จริงๆถ้าลายมันลายมันสวยอยู่แล้วเนี่ยตรงกลางหมวกเราลด วิธีนี้ก็ได้ค่ะง่ายดีไม่ต้องไปกังวลอะไรมากบางคนถักหมวกนิตติ้งกลัวเรื่องลดกลางหมวก ถักไปถักไปแล้วคุณจะรู้ว่าหมวกนิตติ้งเนี่ย ตอนขึ้นน่ะจะยากกว่าตอนจบ นะคะเพราะว่าตอนขึ้นมันเป็นการคำนวณ นี่นะคะรูดทั้งหมด เข้ามาไว้ในไม้นิด เงื่อนไขเดิมค่ะเอามือมือนิ้วชี้กดเอาไม้โป้งกดทางนี้ไว้แล้วดึงค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้เราก็ถัก K สองต๊อก ถักจนวนมาหาตรง marker นะคะ มันจะไม่ลงตัวนะคะมันจะเหลือเศษไม่เป็นไรเหลือเศษเราก็ไม่ต้อง K สองต๊อกเราก็ K ธรรมดา เลื่อน marker แถวนี้จะเป็น knit อย่างเดียวเราก็ถัก knit วนรอบ พออีกแถวหนึ่งเราก็ K สองต๊อกอีกนะคะลดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีจบงานค่ะ ระวังอย่าให้ห่วงหลุดนะคะประคองดีๆ ใครไม่เคยลองถักนิตติ้งด้วยคอตตอนลองดูนะคะ งานออกมาจะนุ่ม น่าใช้ เนี่ยค่ะพอห่วงมันหมด ห่วงมันหมดนะคะเราดึงลูปกลับคืน ดึงตัวนี้เข้า พอดึงเข้ามาหมุนค่ะ ไหมอยู่ด้านบนห่วงทั้งหมด อยู่ในไม้ รูด รูดห่วงทั้งหมดมาไว้ในไม้ เอาไม้โป้งกดฝั่งนี้นิ้วชี้กดฝั่งนี้รูดค่ะ รูดออกมาถักนิด เอามือจับไว้อย่าให้กางออก ถักไปได้สักสองห่วงแล้วค่อยเปิดเนี่ยค่ะ ลดมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีปิดงานค่ะ เราจะลดกลางหมวกมาเรื่อยๆนะคะจนตอนนี้ของพี่มีทั้งหมดสิบห้าหลักนะคะอยู่อยู่ในไม้นิดแบบนี้ เราจะทำ magic loop ครั้งสุดท้ายนะคะ โดยการถัก K สองต๊อก นี่นะคะเราก็รวบ ก่อนจะ K สองต๊อกเราก็แถวนี้มันเป็น knit เราก็ถัก knit ก่อน ถัก knit วนมา จนมาถึงตรงนี้แถวสุดท้ายแล้วนะคะเราไม่ต้องใช้ marker ละ รวบนะคะ K สองต๊อก สอง รวบสาม ดึงกลับ เนี่ยค่ะ มันจะเล็กลง เล็กลงค่ะ เล็กลงเรื่อยๆ Magic Loop นะคะ สามารถเอาไปดัดแปลงใช้ถักพื้นที่วงกลมเล็กๆได้ โดยที่เราไม่ต้องใช้ไม้เซตค่ะ แต่เราต้องประคองไหมให้ดี จับไหมให้อยู่ ไม่งั้นหลุดนะคะ ลองฝึกดูค่ะ ลองฝึกได้ จะรวบห่วงสุดท้ายนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พี่จะรวบห่วงสุดท้าย เนี่ยค่ะ รวบห่วงสุดท้าย แล้วตรงนี้มันไม่ลงตัว มันก็จะจบด้วยนิด ปัดทั้งหมดไปอยู่ด้วยกันค่ะ ปัดทั้งหมดมาเรียงอยู่ด้วยกันตรงนี้ แล้วเราก็ตัดไหม ย้ายปลายไหมใส่เข้าไปที่เข็มสอด เราจะย้ายห่วงออกจากไม้นิดนะคะ เวลาย้ายเราไม่ย้ายมาทางนี้นะคะ เรามาทางนี้ ตัวปลายไหมจะอยู่ข้างหลัง เราจะย้ายจากด้านหน้าตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ แทงทางนี้ค่ะ ย้ายปลายห่วงออกมา จัดห่วงให้ดีนะคะ พอจัดห่วงอย่างนี้เสร็จแล้วเรารูด ก่อนเรารูดนะ เราก็เอาตัวหัวเข็มเนี่ยค่ะ วนอีกสักรอบหนึ่งเพื่อเพิ่มเนื้อตรงกลางให้มันหนาขึ้น เวลาเรารูดมันจะได้ไม่โหว่เนี่ยค่ะ แล้วเราก็รูดติดกัน เก็บเศษไหมข้างในนะคะ ถ้าเราจะทำปอมๆนะคะ เส้นนี้เราก็สามารถเอาไว้มัดปอมๆได้ ถ้าเราไม่ทำปอมๆ ถ้าไหมเราลื่น เวลาเราเก็บนะคะ เราจะต้องพันแบบนี้ เพื่อไม่ให้ไหมเราหลุด แล้วเราก็เก็บซ่อนนะคะ เวลาตัดก็เหลือปลายนิดนึง เราก็จะได้แล้วค่ะ หมวกใบนี้พี่ถักจากคอตตอนเส้นใหญ่เนื้อนิ่มนะคะ เส้นขนาดสี่พาย หมวกมันจะยืดหยุ่นแล้วก็นุ่มใส่สบายนะคะ ถักบริจาคคนป่วยโรคมะเร็งได้นะคะ ใส่อุ่นๆ นุ่มๆ ยืดหยุ่นแบบนี้ค่ะ งานจะนิ่มนิ่มจริงๆนะคะ นิ่มแบบนี้ค่ะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ